คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักแบบละเอียด โดยเนื้อหาจะต่อเนื่องจากคลิปพื้นดวงของราศีกุมภ์ หากใครยังไม่ได้รับชมคลิปพื้นดวงนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับ โดยเนื้อหานี้จะประกอบไปด้วยคนโสดสนิทเลิกลากันไปแล้ว ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน และคนมีคู่ครับ
รักนะครับ คนโสดนะ คนโสดเป็นอย่างไรนะ มาดูซิว่าเสน่ห์ที่จะดึงดูดความรักเข้ามานะครับ จะต้องทำอย่างไรดูซิไพ่ขึ้นนะครับในการที่มันขยายตัวตนของตัวคุณเนี่ยในเรื่องของเสน่ห์เนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของความเข้มแข็งทางจิตใจความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ได้พบได้เจอกล้าพูดนะครับกล้าเจรจานะครับช่างพูดช่างเจรจา มีคำพูดที่ดีๆมีคำพูดพลังงานบวกๆนะไม่เป็นพลังงานแบบลบๆที่จะทำร้ายจิตใจใครนะครับมันเป็นในเรื่องของการที่คุณเองเนี่ย เป็นตัวเองให้มากที่สุดในห้วงช่วงนี้มันเป็นเสน่ห์ที่ทำให้คนหลงรักนะครับทำให้คนหลงเชื่อทำให้คนชอบในตัวตนของตัวคุณนะครับไม่ต้องไปเสริมเพิ่มเติมอะไรไม่ต้องไปฝืนให้ตัวเองเนี่ยเป็นแบบไหนเป็นแบบใครนะครับเป็นตัวเองกันดีที่สุดเลยนะอ่ะดูซิว่าในเรื่องของ คนโสดสนิทนะครับอดีตเป็นอย่างไร อดีตไพ่ขึ้นเป็นพระแม่ธรณีนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นราชาถือดาบ ในเรื่องของความรู้สึกนะความ สิ่งที่มันสร้างจิตใจให้ดีขึ้นความเข้มแข็งจิตใจในอดีตเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างมันทำให้ สิ่งๆรอบตัวเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้นความทุกข์ต่างๆความไม่มั่นใจต่างๆมันค่อยๆมั่นใจขึ้นแต่มันก็มาจากตัวของคุณเองด้วยนะครับปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็น พระวรุณนะครับแล้วก็ขึ้นเป็น The Hierophant นะครับไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของการจัดการทางความรู้สึกของตัวเองแล้วก็รักตัวเองให้มากๆและพลังงานเชื่อมโยงกับ เรื่องของอุปสรรคด้วยนั้นแล้วเนี่ยมันก็ต้องระวังนะระวังในเรื่องของคำพูดบางทีมันไปพูดเผลอเรอกับใครสักคนหนึ่งนะบางทีเราไปพบเจอคนนั้นเหมือนเราเคยพูดแบบนั้นแล้วเรากลับไม่ทำไม่ได้ในแบบนี้นะครับมันทำให้ในเรื่องของการเสียสิทธิ์ในเรื่องของความรักไปได้บางครั้งเราเจอคนสักคนหนึ่งที่เขารู้สึกดีกับเราเขาอาจจะรู้สึกแปรเปลี่ยนไปได้อันนี้ต้องระวังในปัจจุบันในเรื่องของคำพูดนะครับในเรื่องของการวางตัวนะกับผู้คนรอบข้างมันก็จะค่อนข้างมีผลกระทบค่อนข้างเยอะนะครับอนาคตเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระแม่กาลีนะแล้วก็ขึ้นเป็นเก้าถ้วย รักษาความรู้สึกของตัวเองนะครับแล้วก็ไอ้ความรู้สึกต่างๆที่มันเป็นอยากจะมีความรักเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของโอกาสความรักมันก็มีโอกาสอยู่แล้วนะแต่ว่าอยู่ที่พลังงานของตัวคุณพลังงานของจิตใจตัวคุณระวังเรื่องของอารมณ์นะครับระวังเรื่องของคำพูดนะหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมันค่อนข้างจะส่งผลอนาคตค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับมาดูในเรื่องของคนโสดสนิทช่วงนี้จะมีคนเข้ามาไหมดูซิไพ่ขึ้นเป็นความมั่นใจ ไพ่ขึ้นเป็นความกล้าไพ่ขึ้นเป็นความสุขใจมีมีโอกาสนะมีโอกาสเพราะไพ่ขึ้นพลังงานที่มันตรงกับ ความเข้มแข็งนะ อา มีความกล้าหาญและความมั่นใจนะ มั่นใจตัวเองนะครับ แล้วก็กล้าที่จะเผชิญหน้านะครับ กล้าที่จะพูด กล้าที่จะเข้าหานะ การที่เข้าหาสังคม การที่เข้าหาผู้คนนะครับ ในห้วงช่วงนี้ความรักค่อนข้างจะเปิดให้กับตัวคุณค่อนข้างเยอะ และยังทำให้จิตใจตัวคุณมีความสุขได้ด้วย แต่ขึ้นอยู่กับตัวคุณน่ะจะเปิดใจหรือเปล่าตนเองในเรื่องของความรัก ถ้าตีเป็นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของความความรักในห้วงช่วงนี้อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คนโสดค่อนข้างจะมีโอกาสที่จะ ได้รับ รักและเปิดใจในรักได้มากยิ่งขึ้นนะครับ มาดูลักษณะดีกว่า ลักษณะคนที่เข้ามาเป็นอย่างไร ดูซิ ลักษณะแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ เอ่อ เขาคนนี้เป็นคนที่โหยหาความรักนะ ถึงแม้ว่าจะเจอเรื่องทุกข์อะไรมาเยอะในเรื่องของความรักนะครับ เจอเรื่องความไม่สบายใจมาเยอะ แต่เขาเองก็ค่อนข้างที่จะโหยหาความรักที่ถูกต้อง โหยหาความรักที่ตรงใจ และมันเหมือนเขาเมื่อรักใครเนี่ยรักเต็มที่นะครับ เพราะว่าเขาค่อนข้างจะ โฟกัสในเรื่องของความรู้สึก โฟกัสในเรื่องของจิตใจนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ดีคนหนึ่ง แต่ก็แอบมีความทุกข์แอบมีความเครียดของตัวเองเหมือนกันนะครับ อ่ะ ลักษณะต่อมานะครับ เขาคนนี้เป็นคนที่เพื่อนเยอะนะครับ มีโอกาสที่จะ พบเจอเขาเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เขาค่อนข้างจะมีเป็นอารมณ์สายเปย์เหมือนกัน แล้วก็มีจิตใจที่ดี ไม่ว่าใครจะพบเจอเขา เขาค่อนข้างจะเต็มที่นะ เต็มที่กับเพื่อนๆ เต็มที่กับคนรอบข้าง เต็มที่กับทุกสรรพสิ่งอย่างนะ ทุกอย่างเลย ก็ค่อนข้างจะ เป็นคนที่คล้ายๆใจอ่อนก็ว่าได้นะ เป็นคนที่อ่อนต่อแบบใครชวนไปไหนก็ไปนะ ทำอะไรง่ายๆสบายๆ เป็นคนยืดหยุ่นกับการใช้ชีวิตนะ มี energy ในจิตใจค่อนข้างมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นลักษณะที่ดีนะที่จะได้พบเจอในห่วงช่วงนี้นะครับ มาดูซิว่าจะเจอที่ไหนดูซิ ไพ่ขึ้นเป็นสร้างบุญนะครับไพ่ขึ้นเป็นที่รู้จักมีโอกาสที่จะได้เจอคนรู้จักอยู่แล้วด้วยนะไพ่ขึ้นว่าจะได้พบได้เจอกับหมู่เพื่อน มีโอกาสที่มาจากการคุณที่ไปเข้าหาสังคมนะครับ พบเจอสังคมนะไปเจอในหมู่เพื่อนนะครับนัดเจอตามที่สถานที่ต่างๆหรือว่า มีการไปพบเจอเพื่อนเก่าๆเพื่อนตามสมัยเรียนสมัยมหาวิทยาลัยเออมันก็มีโอกาสได้พบได้เจอกับคนคนนี้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะพบเจอในสถานที่ทำงานนะครับเป็นคนที่รู้จักอยู่แล้วก็มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะมีตำแหน่งมากกว่าคุณนะครับมีโอกาสที่เขาเนี่ยเป็นหัวหน้าของคุณก็ได้หรือเป็นคนที่มาช่วยเหลือในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการงานของตัวคุณได้ด้วยนะครับก็มีโอกาสในเรื่องของการได้พบได้เจอแต่โอกาสที่คุณจะเปิดใจหาเขาเนี่ยคุณต้องเปิดเองนะเออในเรื่องของความรักมันก็ เปิดประตูใจมาแล้วคุณต้องเปิดประตูใจออกไปจะไปพบหาความรักด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำนะครับไพ่แนะนำอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแปดไม้นะครับในเรื่องของการเปิดใจนะในเรื่องของการเข้าหาในเรื่องของความรัก ไพ่ขึ้นเป็น Temperance อย่างที่สองนะครับเป็นเป็นในเรื่องของการที่มันปรับสมดุลใจมากกว่าการที่จะเปิดใจได้เนี่ยมันต้องมีความที่คุณเองต้องรู้จักหัวใจตัวเองก่อนเพื่อจะรับรักเพื่อจะมีความสุขเพื่อจะสมหวังในเรื่องของความรักนะครับบางสิ่งบางอย่างถ้าหากคุณไม่ ปรับจิตใจตัวคุณให้ดีไม่เข้าใจหัวใจตัวเองเนี่ยในเรื่องความรักมันก็โอกาสมันก็เกิดขึ้นได้ยากได้ด้วยนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรเดี๋ยวดูซิ ไพ่พักใจไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของการพูดคุยเห็นไหมในเรื่องของความรัก อ่ามันก็เป็นในสิ่งที่คุณเองก็ต้องเลือกที่จะเข้าหามากกว่าแล้วก็ต้องเปิดใจนะบางทีมันมีกำแพงจิตใจตัวเองเนี่ยเยอะในเรื่องของความรักในเรื่องของการเปิดใจมันค่อนข้างยากนะแล้วเนี่ยต้องเข้าใจหัวใจตัวเองก่อนนะต้องสอนตัวเองหน่อยนะครับต้องเปิดใจตัวเองให้มากๆในเรื่องต่างๆที่มันเป็นทางความรู้สึกของตัวคุณเนี่ยก็ต้องเข้าใจก่อนยิ่งเข้าใจตัวเองไวเท่าไหร่เนี่ยกำแพงหัวใจตัวคุณเนี่ยมันก็จะทลายลงไปแล้วก็จะได้ได้เปิดรับรักเปิดใจให้ใครสักคนแล้วก็ความรักก็จะดียิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของเทพเจ้านาจานะครับในหุ้นช่วงนี้นะครับก็เป็นไปได้ก็ขอพรกับเทพเจ้านาจานะเพื่อเสริมในเรื่องของความรักให้มีความสมหวังมากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการที่ไพ่กำลังจะบ่งบอกในเรื่องความสนุกสนานความรู้สึกความสุขนะความสมหวังหลายๆอย่างมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของตัวคุณทั้งนั้นไม่ต้องไปคิดเยอะจนเกินไปในเรื่องของความรักนะครับอย่างสองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสบดีนะไพ่ขึ้นเป็นพลังงานของครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษานะครับแล้วก็สิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักมันมีมาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณจะปรับใจได้ไวได้มากน้อยแค่ไหนนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะไพ่ขึ้นเป็นใส่บาตรแล้วก็บริจาคเลือดนะครับในช่วงนี้เป็นการเสริมดวงให้กับตัวเองในการใส่บาตรยามเช้าก็ได้นะครับรวมไปถึงการบริจาคเลือดก็ได้ช่วยเช่นกันนะเป็นการช่วยเหลือเกื้อหนุนนะครับเพื่อนมนุษย์นะเพื่อจะเสริมดวงให้กับตัวเองให้เกิด ความสมปรารถนาในทุกๆเรื่องที่เราปรารถนานั่นเองนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ คุณจะเอาอะไรครับ คุณเอาอะไร อยากเล่นด้วยเหรอ มาดูในเรื่องของคนที่ ถูกบอกเลิกบอกรานะครับเป็นอย่างไรบ้างดูซิอดีตเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของ ธนวันตรินะครับแล้วก็ไพ่ขึ้นเป็น The Devil นะครับในเรื่องของพลังงานอดีตเนี่ยไพ่ขึ้นตรงกับในเรื่องของข้อเสียนะครับ ความเป็นอารมณ์ความร้อนความรุ่มหลงนะจิตใจความร้อนรนนะครับมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวคุณที่มันมาบดบังความรู้สึกตัวคุณให้มันรู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีนะครับแต่มันเป็นเรื่องของอดีตมากกว่านะไพ่ยังดีที่มันขึ้นตำแหน่งในอดีตนะครับปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นเรื่องของพระศุกร์ห้อยหัวนะครับแล้วก็ขึ้นเป็นเก้าดาบอื้อหือ มานะในอดีตมันยังขึ้นแบบเป็นไฟนะแต่พอ มาในปัจจุบันเนี่ยมันจะเป็นความกลัวมันจะเป็นความกังวลมันยังหวนคิดในเรื่องเก่าๆเดิมๆที่มันเกิดขึ้นไอ้ความร้อนรนตรงเนี้ยมันยังไม่หายไปยังไม่หลุดทันทีนะครับแล้วมันรู้สึกแบบโทษตัวเองด้วยนะยิ่งรู้สึกโทษตัวเองยิ่งรู้สึกที่มันพะวงในเรื่องต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยจริงๆแล้วก็เข้าใจแหละนะว่าทุกคนมันมีสิทธิ์ทุกข์ได้ทุกคนมันเจอเรื่องร้ายๆมาได้นะครับแต่เราต้องเอาสติของตัวคุณนะกลับคืนมาให้ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของการที่คุณรักคุณเห็นคุณค่าตัวเองเนี่ยมากน้อยแค่ไหนมากกว่านะครับ อนาคตล่ะอนาคตไพ่ขึ้นเป็นพยาครุฑนะครับเราขึ้นเป็น The Hermit นะครับ The Hermit ในพลังงานของการที่มันต้องปรับใจนะปรับความรู้สึกปรับอารมณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้เกิดความรักที่ดีให้เกิดความสมหวังนะครับให้เกิดความสุขใจนะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ล้วนแล้วมาจากใจของตัวคุณล้วนๆเลยนะครับเรื่องของความรักเนี่ยเราเอาไว้ก่อนเอาเรื่องใจตัวคุณก่อนนะรักและหวงแหนคุณค่าในหัวใจของตัวคุณก่อนให้ได้นะครับในเรื่องความรักมันจะได้ไปทิศทางที่ดีได้ด้วยเช่นกันไม่รู้ว่าแล้วความรักเก่าจะมีโอกาสกลับมาไหมไพ่ขึ้นคุณรอคอยนะแต่ถามว่าเขารอคอยคุณหรือเปล่าเนี่ยมันเหมือนมันค่อนข้างที่จะกลับมายากไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันหาความสุขในสิ่งที่เรามีใหม่จะดีกว่านะไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันออกจากสิ่งเดิมๆไม่ต้องไปรอคอยสิ่งที่มัน เป็นอะไรก็ไม่รู้นะและมันสร้างความกังวลใจสร้างความลำบากใจสร้างความทุกข์ร้อนให้กับตัวคุณไพ่ก็ว่าหาความสุขให้เกิดขึ้นกับตัวเองจะดีกว่านะครับสิ่งที่มันเป็นความสุขสิ่งที่มันดีๆจะที่จะสามารถเกิดขึ้นได้นะครับด้วยการสร้างพลังใจที่เกิดขึ้นจากตัวเองแล้วความรักใหม่ล่ะความรักใหม่จะมีโอกาสไหมดูซิไพ่ขึ้นฝังใจนะยังฝังใจเรื่องเก่าอยู่นะเทหมดหน้าตักมันไม่สามารถเปิดใจใหม่ได้มั่นคงเมื่อจิตใจคุณมั่นคงเข้มแข็งได้มากขึ้นความรักใหม่มีได้แน่นอนนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับโอกาสความรักมันมีเข้ามาอยู่แล้วไม่ใช่เรื่องยากแต่ยากคือการปรับใจยากคือการปรับมุมมองของตัวเองและก็เปิดใจให้รักครั้งใหม่เนี่ยเปิดโอกาสให้เข้ามาหาตัวคุณอันนี้อาจจะยากสำหรับคุณนิดนึงในช่วงช่วงนี้แต่อนาคตมันสามารถเป็นไปได้เมื่อคุณปรับใจให้ดียิ่งขึ้นนะครับในปัจจุบัน มาดูคำแนะนำดีกว่านะครับทำอย่างไรดีให้ดีขึ้นในเรื่องของจิตใจ ให้ขึ้นในเรื่อง The Magician นะครับในเรื่องของการปรับเรื่องของความรู้สึก ทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะครับมันปรับเปลี่ยนแปรเปลี่ยนได้เสมอนะครับการที่คุณต้องกลับมามองหาตัวเองมากกว่าว่าคุณค่าของคุณความรักของคุณต้องการแบบไหนนะครับทุกอย่างมันก็เป็นไปได้ตามที่คุณเนี่ยอยากจะให้บังเกิดขึ้นนะครับอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเจ้าชายถือเหรียญเนี่ยไพ่ขึ้นในเรื่องของการเปิดใจของตัวเองบางครั้งสิ่งที่คุณกลัวอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เป็นก็ได้นะครับการเปิดมุมมองนะครับการเปิด หนทางช่องทางให้กับตัวเองการเปิดให้ความรู้สึกตัวคุณเนี่ยได้รับสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาในชีวิตเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแย่นะครับเป็นการที่คุณค่อยๆคิดนะครับค่อยๆเปิดใจแล้วก็ทบทวนว่าจริงๆแล้วตัวคุณอยากจะได้ความสุขหรือความทุกข์กันแน่นะมันเป็นเรื่องของการที่คุณต้องค่อยๆทำความเข้าใจของความรู้สึกตัวเองนะครับเมื่อ มันถึงเวลาของมันเองเนี่ยเราจะเกิดความสุขได้ด้วยนะครับในเรื่องของความรักไพ่แนะนำอย่างไรได้บ้างดูซิไพ่พักใจว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่ค่อยๆทำนะเหมือนการออกกำลังกายจิตใจก็เหมือนกันนะครับช่วงนี้จิตใจคุณอาจจะแบบไม่ค่อยแข็งแรงนั้นต้องออกกำลังกายหน่อยฝึกจิตฝึกใจตัวเองหน่อยนะครับเพื่อให้จิตใจตัวเองเนี่ยดีขึ้นนะครับรวมไปถึงเรื่องของการเข้าใจถึงความรู้สึกตัวเองนะเรื่องต่างๆมันเป็นเรื่องของการทำความรู้สึกการทำจิตใจนะครับการทำอารมณ์หลายอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเองจะต้องเข้าใจหัวใจตัวเองบางครั้งก็ต้องอยู่กับตัวเองบ้างนะครับบางครั้งก็ต้องเข้าใจถึงความรู้สึกตัวเองบ้างไม่มีอะไรที่มันยากหรอกแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่คุณต้องกลับเข้ามาหาถึงความรู้สึกนะครับจิตใจภาวะอารมณ์นะครับทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่คุณเองต้องค่อยๆทบทวนค่อยๆเป็นค่อยไปไม่ต้องไปเร่งรีบนะครับและวันใดวันหนึ่งคุณเองก็จะ เข้าใจตัวเองมากขึ้นเปิดใจได้มากขึ้นด้วยได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองมากกว่านะครับความรู้สึกของตัวคุณเนี่ยบางครั้งมันเป็นความร้อนรนทางจิตใจแล้วไพ่ขึ้นข้อเสียเป็น The Devil ด้วยไพ่ขึ้นผักพริกเผาเกลือด้วยก็ต้องระวังจิตใจตัวเองนะบางคนก็แล้วกันนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกคนแต่ถ้าหากคุณมีความคิดที่เครียดแค้นอารมณ์นะครับความรู้สึกกับสิ่งเดิมๆที่มันเข้ามาจิตใจของตัวคุณเนี่ยแล้วมันทำให้เกิดความอาฆาตแค้นเครียดแค้นต่อบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันไม่สามารถวางลงได้เนี่ยต้องระวังให้ดีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันค่อนข้างจะส่งผลกระทบในเรื่องของความรู้สึกนะครับส่งผลกระทบในเรื่องของจิตใจแล้วก็ไม่สามารถที่จะออกจากจุดเดิมๆได้นั้นปล่อยวางทางจิตใจจะดีกว่านะครับอ่าอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเป็นพระพายหมายถึงเรื่องของทุกอย่างมันเริ่มจะแปรเปลี่ยนไปทิศทางดีแล้วนะในเรื่องของความรักมันต้องรอเวลานะครับเมื่อเวลาเหมาะสมเวลาที่มันใช่ในเรื่องของความรักคุณก็จะดียิ่งขึ้นในสิ่งที่เป็นสิ่งใหม่ๆที่มันเข้ามานั่นเองนะครับอะดูซิว่าในเรื่องของไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นในห้องช่วงนี้เสริมในเรื่องของความรักให้ดียิ่งขึ้นนะครับทำบุญกับ โรงศพนะแล้วก็ทำบุญกับผู้สูงอายุเนี่ยก็จะช่วยหนุนนำนะครับในเรื่องของความรักที่มันเคยเจ็บมันเคยไม่สบายใจมันจะทำให้คลี่คลายและจิตใจดีขึ้นนะครับแล้วก็มีเรื่องราวดีเกิดขึ้นได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะครับในช่วงนี้เป็นอย่างไรดูซิว่าเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเจ้าชะตาไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของพระเพลิงนะความร้อนรนนะความใจร้อนนะครับไพ่ขึ้นเป็นห้าเหรียญในเรื่องของความรักความชัดเจนหลายๆอย่างเนี่ยบางทีมันยังไม่ได้ณตอนนี้แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างคุณเองต้องเข้าใจหัวใจตัวเองก่อนแล้วก็อย่าไปใจร้อนกับคนที่คุยด้วยจะดีกว่าไม่งั้นเนี่ยในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องของความต้องการบางทีมันก็ยังไม่ถึงจุดของมันนะต้องระวังให้ดีเหมือนกันนะครับอ่ะดูซิว่าคนที่คุยด้วยเป็นอย่างไรไพ่ขึ้นเป็นแม่อุมานะครับแล้วขึ้นเป็นสี่ถ้วยนะมันยังเมินเฉยนิ่งเฉยอยู่นะครับมันยังไม่สนใจไม่ใส่ใจอยู่นะคือเป็นเรื่องของการที่เขาเองก็ยังมีปัญหาบางอย่างที่เขาต้องพบต้องแก้ต้องทำอยู่แล้วเขาเองก็ ยังไม่อยากตัดสินใจอะไรณตอนนี้มากกว่าแล้วก็อยากจะค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆทำความเข้าใจกับ ตัวคุณและเขานะครับมันเป็นเวลาที่เขาอยากให้มันมีมากยิ่งขึ้นกว่านี้ก่อนนะเราค่อยจะไปชัดเจนในอนาคตมากกว่าแล้วเขาคิดอย่างไรกับคุณดูซิไพ่ขึ้นร่มรื่นนะเออไพ่ขึ้นใจเย็นก็ถือว่าดีนะไม่ได้แย่เลยนะเออไพ่ขึ้นเทวดาอืมเขารู้สึกดีกับคุณเลยนะในเรื่องต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นการพบการเจอนะครับเรื่องของตัวคุณนะสิ่งที่คุณทำให้และสิ่งที่มันเป็นไปมันดีอยู่แล้วนะครับเขาไม่ได้รู้สึกแย่กับตัวคุณเลยแต่ว่าสิ่งที่มันเป็นไปมันเพียงแค่อยากจะให้เวลามันเพิ่มขึ้นอยากจะให้มันรู้จักกันมากกว่านี้นะครับเรื่องต่างๆมันก็ต้องค่อยๆให้เวลาใช้เวลากันให้มากยิ่งขึ้นกว่านี้จะดีกว่านะครับในเรื่องของความรักมันก็ยังไม่ได้แย่แต่คุณก็อย่าไปเร่งรีบจนเกินไปจะดีที่สุดนะครับมาดูซิว่าในเรื่องของความรักนะครับไพ่จะแนะนำอะไรบ้างไพ่ขึ้นเป็นหกไม้นะครับในเรื่องของความรู้สึกที่ มันเป็นความรู้สึกของตัวคุณนะครับเป็นความรู้สึกของใจตัวคุณที่ มันอยากจะเอาชนะนะมันอยากที่จะให้มันสำเร็จเร็วๆในแบบนี้มันก็ต้องระวังใจตรงนี้เหมือนกันนะครับไพ่ขึ้นเป็นสิบดาบมันมีความคาดหวังแล้วก็มีความผิดหวังมาก่อนยิ่งถ้าอดีตใครเคยผิดหวังในเรื่องความรักแบบเจ็บๆช้ำน้ำใจมาเยอะมันก็อยากที่จะหาใครที่จะมาเยียวยารักษาใจแล้วก็อยากให้ใครสักคนมาเข้าใจตัวคุณนะจริงๆแล้วมันก็เป็นไปได้แหละแต่ณปัจจุบันเราก็ต้องดูในเรื่องของความรักในปัจจุบันของตัวเราด้วยว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงแบบไหนแต่อย่าเอาทุกอย่างมารวมกันในปัจจุบันไม่งั้นเนี่ยจิตใจตัวคุณก็ค่อนข้างจะแย่ได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่ พักใจว่าอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่มันก็ต้องปรับใจแล้วก็ค่อยๆที่จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอาจจะทำหากิจกรรมทำร่วมกันไปท่องไปเที่ยวกันบ้างก็ได้นะครับไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนะก็ได้นะครับไปขึ้นแต่งหน้าเค้กไปถึงหากิจกรรมทำร่วมกันไป ตามที่สถานที่ต่างๆไปคาเฟ่นะครับไปทำกิจกรรมร่วมกัน หรือการชวนกันมาทำอาหารร่วมกันก็ได้หรือทำขนมเค้กร่วมกันก็ได้นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการที่มันหาเกมสนุกๆทำนะเออเป็นเรื่องของการที่อาจจะมีการเล่นบอร์ดเกมนะอาอาจจะทำให้จิตใจของคนทั้งคู่มันดีขึ้นแล้วก็เรื่องของการพูดคุยเรื่องของการปรึกษาหารือเรื่องของการเกิดความชัดเจนมันก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่ไพ่เตือนอย่างแรกนะครับไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของปีมะเมียนะครับพลังงานของความเข้มแข็งมุ่งมั่นตั้งใจในเรื่องของความรักนะครับมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะบังเกิดผลสำเร็จที่ดีไพ่ขึ้นเป็นพระศุกร์นะในเรื่องของความเหมือนมองโลกในแง่ดีนะครับแล้วก็รวมไปถึงการที่ มองถึงความเป็นจริงด้วยนะมองทั้งสองอย่างให้มันไปด้วยกันให้ได้ปรับสมดุลในเรื่องตรงนี้ให้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของความรักมันจะได้มองได้ถูกต้องมองได้ตามจิตตามใจเอาใจเขามาใส่ใจเราและเขาก็จะเห็นใจเรามากยิ่งขึ้นเมื่อมีการเอาใจใส่กันนะครับอาดูซิว่าในเรื่องของไพ่บุญญาปฏิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นในเรื่องของการ เสริมด้วยการกตัญญูต่อบิดามารดานะพ่อแม่ของเรานะครับรวมถึงถวายอัฐบริขารกับพระบทใหม่เพื่อเสริมในเรื่องของความรักนะครับเสริมในเรื่องของความสมหวังนะในเรื่องของความไม่ชัดเจนก็ชัดเจนมากขึ้นขอพรได้รับพรจากปากพ่อนะครับปากแม่ของเรานะเป็นพระอรหันต์ในบ้านก็จะช่วยในเรื่องของหนุนนำจิตใจด้วยแหละระดับหนึ่งเลยแล้วก็สร้างสรรค์พลังงานให้ตัวคุณเนี่ยสู้ต่อทำต่อในเรื่องต่างๆได้ด้วยในเรื่องของความรักนั่นเองนะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจนะครับ มาดูในเรื่องของ คนมีคู่กันบ้างนะครับเจ้าชะตาเป็นอย่างไร เจ้าตาไพ่ขึ้นเป็นนิรันดร์บรรพตนะครับแล้วขึ้นเป็น Wheel of Fortune นะในเรื่องของความรู้สึกจิตใจ เรื่องของ ความรู้สึกของตัวคุณเองนะครับเรื่องของความเป็นไปของตัวคุณนะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระทำนะครับแล้วก็มีความหวังดี มีความสุขนะครับในเรื่องความรักถามว่าสิ่งที่มันเป็นตัวคุณเนี่ยมันก็เป็นทิศทางที่ดีเหมือนกันที่มันอยากจะพัฒนาต่อความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น พัฒนาต่อในเรื่องของความรู้สึกความเข้าใจนะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่มันผิดแปลกหรือเรื่องไม่ดีนะครับอ่ะคู่ของคุณเป็นอย่างไรนะครับไพ่ขึ้นเป็นอวักยักษ์นะครับแล้วขึ้นเป็นสิบไม้เขาอาจจะมีความทุกข์ หลายอย่างที่มันเกิดขึ้นในจิตใจของตัวเขานะครับเป็นเรื่องของความรู้สึกที่เขารู้สึกกลัวกังวลนะในเรื่องของความรักที่มัน เป็นไปหรือกลัวกังวลในอนาคตนะครับมันเป็นเรื่องของการที่มันค่อยๆจะต้องปรับทำความเข้าใจนะต้องการจัดสรรให้มันดีขึ้นในเรื่องของความรู้สึกของตัวเขานะไปเอาใจใส่เขาเยอะๆในเรื่องของภาวะอารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคู่ของคุณนั่นเองนะครับ มาดูในเรื่องของ ความรักคนมีคู่อดีตเป็นอย่างไรนะครับอดีตไพ่ขึ้นเป็นพระพฤหัสแล้วก็ขึ้นเป็น strength นะครับความเข้มแข็งนะไพ่ขึ้นตรงตำแหน่งในเรื่องของตัวตนของตัวคุณดังนั้นในช่วงนี้สิ่งที่มันแก้ไขได้คือตัวตนของตัวคุณความเข้มแข็งของจิตใจของตัวคุณแล้วก็ ให้เวลากับคุณกับตัวคุณกับคู่คุณเนี่ยให้มันเข้าใจกันให้มากยิ่งขึ้นเรื่องราวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเป็นเครื่องเตือนใจเครื่องสอนใจของเราทั้งคู่มากกว่านะครับ ปัจจุบันเป็นอย่างไรปัจจุบันไพ่ขึ้นเป็นห้วงเสน่หาขึ้นเป็นสองดาบเป็นการตัดสินใจนะครับว่าจะยังไงต่อในเรื่องของความรักแต่ไม่ใช่เลิกนะเอาไงต่อนี่มันหมายถึงเรื่องของการที่จะทำยังไงให้มันมีความสุขเพิ่มขึ้นนะครับจะทำยังไงให้ความรักมันดำเนินเดินต่อให้มันไม่เกิดปัญหาในอนาคตหรือว่าความกังวลใจของคู่ของคุณเนี่ยที่มันเกิดขึ้นจะต้องทำยังไงให้เขาเนี่ยมีความสุขขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ไม่ให้มันเกิดอะไรที่มันกระทบกระเทือนจิตใจซึ่งกันและกัน อนาคตไพ่ขึ้นเป็นพระพุธแล้วก็ขึ้นเป็น The Moon นะครับในเรื่องของความรู้สึกคำพูดนะจิตใจภาวะอารมณ์นะครับทุกอย่างมันเป็นสิ่งที่เราทั้งคู่ค่อยๆจะ ปรับทำความเข้าใจแต่สำคัญที่การพูดให้กำลังใจ การพูดให้พลังใจซึ่งกันและกันนะทางความรู้สึกทางคำพูดอะไรต่างๆเขาอาจจะเซนซิทีฟในเรื่องของแรงที่มันกระทบมาในเรื่องของคำพูดการกระทบอารมณ์ต่างๆพูดโดยเผลอเรออันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับรู้ซิว่าพูดถึงข้อระวังแล้วเราควรระวังเรื่องอะไรบ้างนะครับในเรื่องของความรักไพ่ขึ้นในเรื่องของประสบการณ์นะในเรื่องอดีตนะครับเรื่องของความสุขนะทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับแล้วเนี่ยในเรื่องของสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยเป็นเรื่องของอดีตมากกว่าที่มันทำกันมาที่พบเจอกันมาก็ต้องคอยสังเกตว่าไอ้คำพูดไหนที่มันกระทบกับจิตใจของคู่ของเรานะเราก็ไม่ควรพูดหรือว่าเรารับรู้ว่าเขาเคยทุกข์เรื่องนี้มาเราก็ไม่ควรทำให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับไม่ว่าจะอะไรก็ตามห่วงช่วงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระวังเรื่องของความรู้สึกที่มันกระทบกระทั่งซึ่งกันและกันมันจะได้ไม่เกิดปัญหาที่มันเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับ มาดูซิว่าในเรื่องของคำแนะนำไพ่แนะนำอย่างไรบ้างนะครับไพ่ขึ้นในเรื่องของหนึ่งเหรียญนะความรู้สึกที่มันมีกันและกันเนี่ยมันต้องพยายามที่จะเหมือนแบบคล้ายๆเข้าหากันนะทำความเข้าใจกันเข้าสู่กลางใจของกันและกันให้ได้นะครับรวมไปถึงบางทีมันต้องเข้าหาได้แล้วนะครับมันต้องมุ่งพุ่งเข้าหาอย่าไปรีรอนะครับอย่าไปรอคอยนะอ่ะอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้น The World นะครับการที่สร้างความอิสระทางจิตใจนะไม่ว่าอะไรก็ตามเราพูดกันได้ทุกๆเรื่อง ทุกๆความรู้สึกแล้วก็ พอมันยอมรับแล้วต้องทำได้ด้วยนะครับคือมันต้องไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวอะมันต้องเข้าใจด้วยพอมันเข้าใจแล้วมันก็ต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงให้มันทิศทางที่ดีด้วยด้วยนะครับในเรื่องของความรักมันจะได้ไม่เกิดปัญหาในอนาคตมากกว่าเป็นการปรับเปลี่ยนหรือมีความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีทิศทางที่ดียิ่งขึ้นจากการกระทำของคุณในปัจจุบันนะครับไพ่พักใจว่าอย่างไรบ้างดูซิไพ่ขึ้นในเรื่องของการที่เสริมในการอาจจะพากันไปเที่ยวหน่อยนะเออไปดูฟุตบอลนะไปหากิจกรรมทำร่วมกันนะมันทำให้ในเรื่องของความสุขความสบายใจมันบังเกิดขึ้นนะครับอ่าเป็นในเรื่องของการที่มันต้องดูแลความสัมพันธ์ที่ดีนะไพ่ขึ้นเป็นพัฒนาการมันจะพูดถึงในเรื่องของอ่าเรื่องบนเตียงก็ได้นะครับเรื่องของการทำการบ้านของคุณทั้งคู่ด้วยเช่นกันก็ได้นะมันเป็นเรื่องของพลังงานของการจูนติดของกันและกันเรื่องความเหมาะความสมนะการเข้าหาการไปท่องไปเที่ยวกันบ้างการหากิจกรรมทำร่วมกันนะแล้วก็ไพ่ขึ้นพลังงานที่มันต้องมีการสร้างความสบายใจในทุกๆวันที่มันเกิดขึ้นและความต้องการของกันและกันมันก็ต้องอยู่ที่ว่า ต่างฝ่ายต่างต้องการอะไรมากกว่าและเราเข้าใจกันนะครับในเรื่องของความรักมันจะได้พัฒนาต่อไปกันได้ด้วยเช่นกันนะครับอ่ะดูซิในเรื่องของความรักคนมีคู่ไพ่จะเตือนอะไรบ้างนะครับ ไพ่เตือนอย่างแรกไพ่ขึ้นเป็นในเรื่องของแม่ย่านางนะครับการเดินทางการเดินทางในช่วงนี้ก็จะช่วยหนุนนำเรื่องของความรักของคุณเนี่ยให้ดีขึ้นมีพลังใจดีขึ้นมีความสุขมากขึ้นนะครับมันก็จะดีขึ้นนะอย่างที่สองต่อมาไพ่ขึ้นเทพเจ้ากวนอูนะในช่วงนี้ก็ไปขอพรพากันไปสองคนก็ได้นะครับไปขอพรกับเทพเจ้ากวนอูเพื่อเสริมสร้างความมั่นใจนะครับแล้วก็มันเป็นเหมือนการสร้างสัจจะวาจาต่อเทพเจ้ากวนอูด้วยนะครับจะทำให้ ไม่ว่าอุปสรรคอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันทำให้เกิดความมั่นใจกันมากขึ้นได้ด้วยนะครับไพ่บุญญาภินิหารว่าอย่างไรไพ่ขึ้นถวายดอกไม้แล้วก็ล้างห้องน้ำวัดนะครับก็เอาเป็นว่าในห้องช่วงนี้นะครับก็มีการถวายดอกไม้นะกับวัดวาอารามพระภิกษุสงฆ์นะไปใส่บาตรแล้วก็ถวายดอกไม้ก็ได้หรือไปถวายดอกไม้ ตามวัดวาอารามต่างๆนะไปทำบุญร่วมกันก็ได้นะครับรวมไปถึงการที่เราพอเราไปวัดแล้วเนี่ยก็ไปล้างห้องน้ำวัดหน่อยก็ได้นะตามสะดวกของแต่ละบุคคลถ้าทำได้มันก็จะเป็นการเสริมการขจัดปัญหาต่างๆอุปสรรคต่างๆก็จะคลี่คลายหรือหายไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ หากคุณชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับใครที่กดแล้วขอให้ความรักสมหวังปังๆกันทุกคนนะครับดวงดีได้ต้องเริ่มจากพลังใจให้ดีเป็นพลังใจให้นะครับ